คริสเตียนต้องทำตามธรรมบัญญัติไหมรวมทั้งแผ่นบัญญัติสิบประการเนี่ยเราจำเป็นต้องทำตามไหม อะไรคือคำตอบวันนี้เราจะมาค้นดูจากพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าเราจะมาจบเรื่องนี้กันในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับ เราอยู่ใน รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการครอบครองหมายถึงครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจแท็กติกของมัน การที่เราจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ปกครองโลกนี้แบบกษัตริย์เราจะเป็นต้องเข้าใจแท็กติกของมารแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่มารใช้จริงๆก็คือธรรมบัญญัติโอเคโดยการบิดเบือนวันนี้เราจะดำดิ่งไปที่หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดซึ่งผมอ้างหลายครั้งแต่วันนี้เราจะขุดเจาะและเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเราที่เป็นคริสเตียนต้องทำตามธรรมบัญญัติไหมอย่างไรโอเค เอาละครับพี่น้องที่รักให้เรามาดูตรงนี้ครับ หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปด โอเค ซึ่งแปลอย่างถูกต้องตามภาษากรีกแปลว่า พวกเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดี ถ้าใช้อย่างถ้าใช้อย่างถูกต้องตามธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังนี่แปลตามแปลตามภาษากรีกนะก็พูดง่ายๆคือธรรมบัญญัตินะดีครับถ้าใช้ถูกต้องตามธรรมบัญญัติซึ่งแปลว่าถ้าใช้ไม่ถูกต้องธรรมบัญญัติธรรมบัญญัติไม่ดีพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจริงๆแล้วธรรมบัญญัติดีสอดคล้องกับสิ่งที่เปาโลพูดในโรมหรืออะไรแต่ต้องใช้ให้ถูกครับแล้วถามว่าถูกตามวัตถุประสงค์ของธรรมบัญญัติคืออะไรดูข้อเก้าคือเห็นนะเฉลยนะครับคือรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมพี่น้องเห็นยังชัดเจนมากครับการใช้ธรรมบัญญัติดีก็คือการให้ถูกต้องตามธรรมบัญญัติแล้วจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติคือไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรม พี่น้องเห็นยังให้เราดูกันต่อไปแล้วกันแต่สำหรับคนที่พวกที่ไม่ยึดถือบัญญัติพวกและพวกดื้อด้านพวกที่ไร้ธรรมพวกคนบาป พวกคนชั่วร้ายพวกที่ไม่นับถือพระเจ้าพวกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกฆ่าคนพี่น้องเห็นยังจริงๆแล้วตรงนี้บอกชัดเจนนะครับว่าธรรมบัญญัตินั้นมีไว้สำหรับคนธรรม โอเคการใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องก็คือการใช้ธรรมบัญญัติสำหรับคนอธรรม ฉะนั้นการใช้ธรรมบัญญัติสอนคนชอบธรรมนั้นเป็นการใช้ผิดเป็นการสอนผิดธรรมบัญญัติซึ่งก็คือการพลาดเป้าหรือเป็นบาปโอเคเราจำเป็นต้องเข้าใจครับพี่น้องที่รักว่า โรมบทที่ห้าข้อหนึ่งพูดอย่างชัดเจนว่าเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมในความเชื่อเห็นยังก็คือเราที่เป็นคริสเตียนเราเป็นคนที่ชอบธรรมฉะนั้นธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับเรา โรมบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าก็เหมือนกันบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยตายเพราะความบาปของเราหรือเพื่อความบาปของเราและเป็นขึ้นมาเพื่อความชอบธรรมของเราพูดง่ายๆคือพระเยซูเป็นขึ้นมาทำให้เราชอบธรรมตราบใดก็ตามที่พระเยซูเป็นขึ้นมาแล้วเราเชื่อในพระองค์เราก็เป็นคนชอบธรรมอย่างนั้นฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงไม่ได้มีไว้สำหรับเราพี่น้องเห็นยังแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้ชัดเจนด้วยครับว่าเมื่อเราพูดถึงคำว่าธรรมบัญญัติเนี่ยถ้าเราดูในบริบทพวกนี้อ่ะพวกดื้อด้านพวกไร้ธรรมะพวกคนบาปพวกชั่วร้ายไม่นับถือฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกฆ่าคนแปลว่าอะไรครับมันเป็นบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมครับ แปลว่าอะไรแปลว่าธรรมบัญญัติทั้งหมดรวมทั้งเรื่องจริยธรรมรวมทั้งเรื่องบัญญัติสิบประการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับคริสเตียนครับอ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับ มันหมายถึงว่าพระเยซูมายกเลิกธรรมบัญญัติหมายถึงว่าข้อดีของจริยธรรมทั้งหมดไม่ใช่ครับพระเยพระเยซูยกเลิกธรรมบัญญัติทั้งหมดคือการที่เราไม่ต้องกลับไปที่ธรรมบัญญัติครับโอเค แต่พระเยซูไม่ได้ยกเลิกกฎที่ดีทั้งหมดพี่น้องไปดูในกาลาเทียเดี๋ยวหลังจากที่เปาโลอธิบายเกี่ยวเรื่องเสรีภาพเปาโลพูดเลยว่าแต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างจะทำบาปฉะนั้นมันคืออะไรพี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจว่าเราไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติเพื่อจะไปดูว่าอะไรดีไม่ดีเพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าพระวิญญาณที่เขียนธรรมบัญญัตินั้นตอนนี้เข้ามาอยู่ในเราเนี่ยเป็นพันธสัญญาใหม่ก็คือพูดง่ายๆคือเรามีธรรมบัญญัติอยู่ในตัวเราอยู่ในวิญญาณฉะนั้นเราจะกลับไปที่แผ่นหินซึ่งไม่มีชีวิตที่มีจากความตายทำไมฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นคำตอบง่ายๆคือใช่ครับเราไม่กลับไปที่แผ่น บัญญัติสิบประการแผ่นบัญญัติทั้งหมดจริยธรรมทั้งหมดเราไม่กลับไปครับ แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราเลิกทำดีเราทำดีโอเคภายใต้การทำงานของพระวิญญาณภายในภายใต้ของธรรมบัญญัติที่อยู่ในวิญญาณของเรารวมทั้งเราก็มีพระคัมภีร์ใหม่ โอเคซึ่งเขียนไว้เพื่อจะบอกว่าคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่อย่างเราเนี่ยควรจะดำเนินชีวิตยังไงซึ่งสิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนในวิญญาณความหมายคือถ้าพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่พระคัมภีร์ใหม่บอกว่าให้ทำเนี่ยเพราะว่ามันสอดคล้องกับตัวตนในวิญญาณ ถ้าพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่บอกว่าไม่เพราะว่ามันขัดกับตัวตนในวิญญาณเราพี่น้องเข้าใจยังฉะนั้นเข้าใจให้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อพระเยซูมายกเลิกธรรมบัญญัติหมายถึงทุกอย่างรวมทั้งจริยธรรมทั้งหมดเราไม่กลับไปที่ข้อบัญญัติรวมทั้งแผ่นบัญญัติสิบประการพูดง่ายๆคือถ้าตอนนี้เฮเซคียามาอยู่ปุ๊บแล้วแผ่นบัญญัติสิบประการยังอยู่ก็จะโยนทิ้งแล้วก็จะเรียกว่าแค่แผ่นหินเพราะว่าจุดประสงค์ที่ธรรมบัญญัติมีนั้นโอเคให้ผมอธิบายเลยจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติมีสามข้อข้อแรกบาปคืออะไรบอกว่าให้รู้ว่าบาปคืออะไรข้อที่สองชี้ให้มนุษย์รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปและปิดปากข้อที่สาม ชี้มนุษย์ไปถึงพระผู้ช่วยให้รอดจากความผิดบาปพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความบาปครับอ่าแล้วตรงนี้แหละ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสอนโอเคเราสอนคริสเตียนต้องเป็นคนชอบธรรม นะเราสอนเขาว่าบาปคืออะไรโอเคคือจุดประสงค์ข้อแรกเนื่องจากธรรมบัญญัติมีจุดประสงค์ข้อที่สองคือจะชี้คนว่าเป็นคนบาปฉะนั้นถ้าคุณสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียน โอเคซึ่งผิดจุดประสงค์อยู่แล้วเพราะเขาไม่ใช่คนบาปธรรมบัญญัติจะพิสูจน์ ให้เขา รู้ว่าเขาเป็นคริสต์อ่าเป็นคนบาปโดยการทำบาปครับพูดง่ายๆคือคุณยิ่งสอนเขาเขายิ่งทำเพราะอะไรเพราะว่าฤทธิ์ของธรรมบัญญัติคืออันนั้นจุดประสงค์อันที่สองก็คือเพื่อทำให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปและนี่เป็นจุดประสงค์ที่เราไม่สามารถสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียนเพราะถ้าคุณยิ่งสอนคุณยิ่งอยากให้เขาดำเนินชีวิตที่ดีคุณยิ่งสอนธรรมบัญญัติให้เขาเขาจะยิ่งทำผิดเพราะจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติคือพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนบาปซึ่งมันผิดอยู่แล้วเพราะว่าคริสเตียนไม่ใช่คนบาปคริสเตียนเป็นคนชอบธรรมให้ผมได้ยินเราพูดว่า ดังนั้นจุดประสงค์ข้อเดียวจริงๆที่เราจะสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียนคือสอนจุดประสงค์ข้อที่สามครับคือสอนให้รู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นชี้คนไปถึงพระเยซูคริสต์ยังไงซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่กาลาเทียสอนเพราะว่าเป็นบทเฉพาะกาลก็คือพี่น้องเข้าใจไหมพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนเลยวิวรณ์บอกว่า พระเยซูคริสต์เป็นหัวใจแห่งการเผยพระวจนะคือเราต้องสอนธรรมบัญญัติสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะเราสอนไปเพื่อจะชี้ให้เขาเห็นว่าธรรมบัญญัตินั้นชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ยังไงแต่ถ้าคุณจะสอนธรรมบัญญัติให้กับคนอธรรมคนไม่เป็นคริสเตียนสอนไปเลยครับสอนให้เขารู้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนบาปและในที่สุดเขาต้องการพระเยซูคริสต์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนมาถึงพระเยซูคริสต์เขาได้ย้ายสถานภาพจากคนอธรรมมาเป็นคนชอบธรรมและธรรมบัญญัติก็หมดหมดบทบาทสำหรับเขาการสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียนที่เป็นผู้เชื่อจึงเป็นการผิด จุดประสงค์ของธรรมบัญญัติและจริงๆแล้วผิดจุดประสงค์ธรรมบัญญัติก็คือพลาดเป้าพลาดเป้าก็คือทำบาป แล้วเป็นอุบายที่อุบายที่มารใช้ยิ่งคุณสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อเขาจะยิ่งทำบาปแล้วมันจะทำลายจิตสำนึกว่าตนชอบตามที่เปาโลบอกไว้ในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงสิบเก้าแล้วทำให้คนหลงหายฉะนั้นถ้าคุณเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคริสเตียนจงเข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้อย่างชัดเจนแล้วอย่าสอนธรรมบัญญัติให้กับ คนที่เป็นคริสเตียนที่เป็นคนชอบธรรมอีกถ้าคุณจะสอนเขาคุณต้องสอนด้วยจุดประสงค์ข้อเดียวคือ ข้อนั้นนั้นชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ยังไงให้ผมได้ยินพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ ให้เรามาดูมุมซ้ายโอเค Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่า รักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปี ภายในปีสองพันยี่สิบแปดครับเราตั้งใจที่จะ แสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนเราเป็นผู้เชื่อหนึ่งในห้าแสนให้เราทวีคูณครับโอเคพี่น้องที่รักถ้าเราจะครอบครองด้วยการเข้าใจแท็กติกของมารก็คือเริ่มรู้แล้วว่าอาวุธที่มารใช้จริงๆในการบิดเบือนในการทำให้คนหลงหายในการล่วงประเวณีไม่เกิดผลในการทำให้ฮันนีมูนในทางของพระเจ้าออกไปในการที่ทำให้เราไม่เกิดผลไม่มีประสบการณ์ไม่เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์นั้นเป็นเพราะว่ามันบิดผิวเข้ามาและใช้ธรรมบัญญัติโอเคหลอกเรา ถ้าเราจะกลับใจอย่างนี้ผมบอกเลยครับในที่สุดแล้วอย่าว่าแต่ หนึ่งล้านในสามปีเราจะเริ่มเกิดผลทันทีจะเริ่มเกิดผลทวีคูณ โอเคเราจะเริ่มเกิดผลครับหนึ่งที่สองเนี่ยก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่ง พูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีผู้เชื่อหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดภายในสามปีแต่อย่างที่ผมบอกถ้าวันนี้เราจะลุกขึ้นสลัดออกจากการโกหกโอเคเลิกสอนธรรมบัญญัติให้กับคริสเตียนให้ไปสอนให้คนไม่เชื่อให้เขารู้ตัวว่าบาปแล้วกลับใจโอเคแล้วเริ่มต้นเข้าใจว่าแม้กระทั่งแผ่นบัญญัติสิบประการหรืออะไรก็ตามเราไม่สอนแล้วไม่ใช่เพราะเรายกยกเลิกจริยธรรมแต่เพราะว่าพระวิญญาณอยู่ในเราธรรมบัญญัติอยู่ในเราเราเชื่อพระองค์และเรามีพระคัมภีร์ใหม่ให้เราทำตามสิ่งเหล่านั้นในที่สุดแล้วชีวิตของเราจะเกิดผลและเดินไปในเสรีภาพอีกระดับหนึ่ง พี่น้องที่รักครับฟังนะครับเมื่อคุณได้ยินคำสอนเนี่ย เพลง ออกไปแล้วโอเคเพลงออกตอนหกโมงครึ่งชื่อว่าเพลงอะไรนะรู้หมดแต่ไม่จดจำ โอเคเป็นเรื่องของพระเจ้าที่รู้หมดแต่ไม่จดจำบาปของเราพี่น้องไปนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงเหล่านี้และเติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะอย่าลืมนะว่า ตอนหกโมงครึ่งให้เรามาเป็นเพื่อนร่วมงานกันถ้าพี่น้องพบว่าคำสอนดีๆให้เรามาเป็นเพื่อนร่วมงานหกโมงครึ่งไปเตรียมรอเลยเพลงจะออกโอเคใน YouTube ใน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อทำให้อัลกอริทึมทำให้ Facebook เปิดการมองเห็นเพื่อทำให้คนได้เห็นข้อความข่าวสารมากขึ้นให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าให้เรามาเป็นเพื่อนร่วมงานให้เรามีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาให้เราตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราซึ่งผมบอกเลยนะถ้าพวกเราจะเริ่มต้นกลับใจผมบอกเลยประเทศไทยจะกลับมาหาพระเจ้าในรุ่นของเราเพราะว่านี่เป็นอุบายที่มันหลอกทั่วแต่ตอนนี้เราตื่นแล้วเราเข้าใจแล้วให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะให้เรามาดูหนึ่งที่สี่โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวทางซ้ายรู้แล้วหนึ่งที่สี่ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรผมอยากให้คุณหยิบ โอเคโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าส่งมาทางพร้อมเพย์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองส่งมาบาทหนึ่ง นะแล้วก็ในที่สุดแล้วให้คุณส่งสลิปมาที่ช่อง Facebook ในช่อง YouTube ผมอยากให้คุณไปเขียนว่าจากสิ่งที่คุณเรียนรู้คุณจะเชื่อฟังยังไงคุณจะนำไปใช้ยังไง โอเคให้เราช่วยกันเพื่อจะทำให้ข้อมูลข่าวสารและความเข้าใจถูกต้องทำให้ประเทศไทยที่เรารักมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราทำให้มารเนี่ยมันพังงะแล้วรู้ว่าเรารู้กลอุบายของมันแล้วให้ผมบอกถ้าเราจะกลับใจจากสิ่งเหล่านี้ เราจะเห็นประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราคุณจะเต็มไปด้วยฮันนีมูนโอเคหมายถึงว่าชีวิตที่หวานชื่นกับพระเจ้าจะกลับมาประสบการณ์จะกลับมาแล้วคุณจะเต็มไปด้วยการเกิดผลและหมายสำคัญและการอัศจรรย์จะติดตามคุณเพราะคุณเชื่อในข่าวประเสริฐจริงๆไม่ใช่ข่าวประเสริฐที่ผสมธรรมบัญญัติที่กลายเป็นยาพิษในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่นะครับให้เรามาดูผมเสนอให้พี่น้องเนี่ยพี่น้องสามารถเสนอแต่งเพลงทุกวันผมจะแต่งเพลงนมัสการให้กับพระเจ้าหนึ่งเพลง อย่างเช่นวันนี้ผมก็จะแต่งอีกหลงหายภายในบ้านโอเคผมอยากให้พี่น้องเนี่ยถ้าใครก็ตามกด subscribe แล้วก็กระดิ่งออพี่น้องสามารถส่งหลักฐานมาให้ผมแล้วก็ทุกวันพี่น้องสามารถเสนอเพลงได้หนึ่งเพลง ผมจะพวกเราจะช่วยกันแต่งเพลงนมัสการถวายแด่พระเจ้าโดยเฉพาะถ้าพี่น้องจะจัดฟื้นฟูจัดค่ายโอเคแต่เงื่อนไขคือพี่น้องจะต้องกด สับตะไคร้แล้วก็กระดิ่งอส่งหลักฐานมาพี่น้องสามารถส่งคำพยานคำขอบคุณพระเจ้าหัวข้ออธิษฐานใครป่วยเขียนที่สำคัญคือเมื่อพวกเราทุกคนเห็นเราจะสั่งแล้วเราจะช่วยกันอธิษฐานเพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลในนามพระเยซูคริสต์เข้าใจเรื่องพวกนี้เอาล่ะครับพี่น้องที่รักครับให้เรา โอ้ในนามพระเยซูคริสต์โอเควันนี้ จริงๆแล้วผมลืมแหละผมลืมมหาสนิทแต่ไม่เป็นไรพี่น้องที่รักครับให้พี่น้องรับเองเพราะว่าวันนี้ผมรับไปแล้วที่โบสถ์ฮะแต่อย่าลืมว่าพระกายของพระเยซูคริสต์เนี่ยได้แตกหักเพื่อให้เราหายดีแล้วก็พระโลหิตได้ชำระเราทั้งหมดจงดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจโอเคแล้วก็รับมหาสนิททุกวันกับพระเจ้าจำเริญขึ้นกับพระเจ้าเอาล่ะพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ดูด้วยกันในครอบครัวเปิดดูด้วยกันกับ ลูกโอเค เปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ช่วยกันแพร่กระจายคำสอนกด subscribe กดติดตามโอเคช่วยกันที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่จะทำให้ข้อมูลข่าวสารนั้นกระจายไปอย่างเช่นคุณได้ยินวันนี้คุณเกิด สันติภาพเห็นไหมเกิดสันติสุขภายในใจฉะนั้นช่วยกันถ่ายทอดสิ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มาฟังอีกแล้วจำเริญขึ้นด้วยกันเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าอวยพรครับ อาเมน